วันนี้เพื่อนเราทำอะไรกินวันนี้โอ้โหเจ็บคอด้วย
อ๋อเจ็บคอด้วย วันนี้เราอยู่ช่อง
นาลาเรียว
นาลาเรียวครับผมวันนี้เราจะมาทำเมนู
ผ้า ไอหมึกสายกับกุ้งสด
เป็นผ้าลักษณะแบบไหน
ผ้าไว้กินกับแก้มอะไรอย่างเงี้ย
พูดที่อะไรกูไม่รู้เรื่อง
อันนี้ครับนี่ อันนี้หมึกสายเราลวกแล้วนี่คือกุ้งสดนะครับ
อ่ะเลย
ไอ้ กูไม่ช่วยมึงหรอก
A few moments later.
มา3 ชิ้นแล้วก็ ผงนัว หน่อย1 ช้อนชาแล้ว1 ช้อนแล้วเนี่ย1 ช้อนชาใช่ไหม แล้วก็เกลือครับเกลือ นี่เราจะไม่ใช้ น้ำปลาเราใช้เกลือแทน แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
มันมีกลิ่นนะ
กลิ่นหอมเครื่อง
มันมีกลิ่นออกมา กลิ่นเหมือนกลิ่นมะนาวโดนเกลือครับ
แล้วก็
น้ำลายสอเลย
หมึก
นะ หมึกเกลือแล้วก็กุ้งสดนะฮะ กุ้งสดลองนี่อันนี้คือไปจำที่ไหนมา อ๋อดูแล้วอยากกินนะ คือเราไปเห็นที่ไหนมาในโทรทัศน์ ทีวีในทีวี ลองดู ทำไมกุ้งเป็นสีเนี่ย นี่กุ้งบ่อกุ้งสีฟ้า ลองชิมก่อนว่าได้
โอ้สุดยอดเลย
ขาดหัวเชื้อ
โอ้ย ไม่ใช่พูด
อร่อยทุกคนอร่อยจริง
แล้วก็นี่
ดีครับอร่อยจริงดี มันเปรี้ยว
ใบมะกรูด
มันเปรี้ยวมันจี๊ดไปนะ
ชีสนี่
ดีจริงๆฮะ
เป็นกับแกล้มอย่างดีแล้วนี่คือเป็นกับแกล้มเลยเนี่ยเราโรยถั่วเท่าไหร่ฮะ
ข้างข้างนะ
อย่างนี้ถั่ว
เดี๋ยวเหนียวเดี๋ยวเหนียว
อันนี้ครับคือ ผ้ากุ้งหมึกสายกับกุ้งสดนะครับ นี่ ดูน่ากินมากเลย เรามีน้ำเก๊กฮวยนะฮะ กินในอากาศเย็นๆตอนสัก3 โมงกว่า4 โมง
คือรสชาติเนี่ยผมบอกเลยว่า ละมุนนีครับผมละมุนนีครับละมุนนีครับผม จะได้ข้าวเหนียวจิ้มอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหม แต่มันก็ได้อยู่วะ ถ้าเป็นหมึก หลอดนะ หมายถึงหมึกหลอดอะ
หมึกซองหมึกอะไรหมึกกล้วยหมึกหอม
แล้วเราทำเหมือนซีฟู้ดคือเขาทำแบบเนี้ยแต่แยกเนื้อเข้าใจปะ แล้วเอาไปใส่ในตัวหมึกนะ คือเป็นตัว คือเราทำยำเครื่องเคียงแต่เราไม่ใส่ตัวเข้าใจปะไหม แล้วใส่ไปอ่ะมันจะเหมือนปลาหมึกช็อตอ่ะ อันนั้นผมว่าน่าจะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่น่าจะทำเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่า มันจะออกรสชาติมันจะออกแบบไหนแต่ก็น่าจะคล้ายๆกันนั่นแหละแต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะเต็มคำ เพราะว่ามันมีเครื่องเคียงมี คือมันต้องสับ ตะไคร้ให้ละเอียด กระเทียมละเอียดหอมละเอียดคือทุกอย่างต้องละเอียดหมดอะแล้วสับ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 
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
เราไปคลุกเคล้าทำน้ำซอสใช่ไหมแล้วยัดใส่เข้าไปข้างใน ข้างในอาจจะมีหมูบดอีกหน่อยนึงก็ได้อันนี้เปรียบเทียบนะ
ฟิวกัดแล้วก็แตกในปากนี่เหรอ
คือกินโบ๊ะปุ๊บเนี่ยรู้สึกแบบ
จุยซี่
คือดีอ่ะ บอกเลยว่าคือดีอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะแป๊บนึง โอ้ย มันมีแต่โดด
อืม เมนูนี้ผ่านไหมครับ
เยอะ
เฮ้ยแคมปิ้งได้เนี่ยไปแคมปิ้งยำเนี่ยกินโอ้โห
คือถ้าเราไปแคมปิ้งอ่ะไม่ต้องอะไรมากเลย เตรียมของ กลับบ้านไปเลยครับ ใส่กระอับแยกไปเลย ถึงเวลาพวกเขาทำดีเลยเนี่ย ถือว่าเป็นเมนูเด็ดเลย นะ มีน้ำเก๊กฮวยหน่อยโอ้โหชื่นใจครับ คือเราจะพยายามนำเสนอเมนูแปลกๆอีกหลายอย่างนะ อาจจะมีอีกหลายเมนูที่เรากำลังจะทำ นะครับแล้วเราก็จะเน้นวัตถุดิบ
สดใหม่
ที่แปลกใหม่และสด และกินได้จริง นะครับ โอ้ยเยี่ยมเผ็ดว่ะ ไปเจอเม็ดโดดเลยลูกโดดอะ วันนี้เราก็
เมนูนี้ก็หมดไป
บรรยากาศอยู่หน้าบ้าน เสียงอาจจะดังไปหน่อยเพราะมันอยู่ติดถนนใหญ่ฮะ
A few moments later.
วันนี้เราก็เลยล่มๆเลยมานั่ง ชิลๆอยู่หน้าบ้านนะครับ
เมนูนี้หมดไปกุ้งนี่50 บาทแล้วก็หมึกประมาณ60
มันตดได้ยังไงสัตว์
งั้นก็ฝากติดตามนะครับ
ตดไม่แม้รักไอ้เหี้ย
ฝากติดตามด้วยเมนูของเรา
ขี้แล้ว
วันนี้นะฮะ กุ้งหมึกพร่านะฮะ ไงก็ EP หน้าก็เดี๋ยวเราจะทำอะไรก็ลอง
อะไรอันนี้เมนูอะไร กุ้งหมึกผ้า
กุ้งหมึกพร่า
เมนูหน้าหมึกกุ้งผ้าเหมือนกัน
โอ้โหมันเหมือนกันเลย
ก็เหมือนเนี่ย
ไงก็ฝากติดตามเปลี่ยนอะไรนาราเรียว
ยูทูบช่อง
ยูทูบช่องนา
เราทีมงานคือนาราเรียว
ราเรียว
แล้วก็เพจข่าวแกงนะครับติดตามเราไว้ คือช่องของเรามีหลายอย่าง
ทั้งข่าว
เราเรื่องผี
เฮ้ย
ข่าวสาร
ทำอาหารด้วย
ท่องเที่ยว คือวันเสาร์ เราจะมี คือวันเสาร์เราเรื่องผี ท่องเที่ยว ทำอาหารแบบเนี้ยแล้วก็ข่าวสารทั่วไป
งั้นก็ฝากติดตามนะช่อง
สองช่องทาง
สองทาง
Facebook ข่าวแกง YouTube ณราเรียว
นาราเรียว
เป็นภาษาอังกฤษนะครับ NARA แล้วก็เรียว REAL
แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ รักนะครับ
Sorry ass DJ.